ถ้ามิฉะนั้นนะคะ จะหลงทางการปฏิบัติจะผิดจะคลาดเคลื่อน เพราะเหตุว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่กุศลไม่สงบ ก็เข้าใจว่าเป็นสมถภาวนา หรือเป็นวิปัสสนาภาวนา ซึ่งแท้ที่จริงแล้วค่ะ เป็นอกุศล เป็นมิจฉามรรค ไม่ใช่สัมมามรรค เพราะฉะนั้นจึง เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ที่ จะได้รู้ว่าจิตดวงใดเป็นชาติอะไร เพื่อการไม่สับสนที่สติจะระลึกรู้ได้ถูกต้องตามความเป็นจริง มีข้อสงสัยไหมคะ ในเรื่อง ชาติทั้งสี่ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตดวงใดต้องทราบว่าเป็นอกุศล หรือเป็นกุศล หรือเป็นวิบาก หรือเป็นกิริยา ไม่ทราบวันนี้ยังมีข้อสงสัยอะไรอีกบ้างหรือเปล่าคะ
ก็อาจารย์ยังไม่ได้ พูดถึงว่าจิตเนี่ย กุศลจิตมีเท่าไหร่อกุศลจิตมีเท่าไหร่วิบากกิริยาจิตมีเท่าไหร่อาจารย์ก็ยังไม่ได้บอก
ขอให้เข้าใจประเภทไว้ก่อน และก็เข้าใจโดยที่ว่าต้องทราบด้วยว่าเป็นสิ่งที่รู้ยากถ้าสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของจิตจริงๆ โดยมากนะคะ มักจะถามกันว่า ทำอย่างนี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล นะคะ หรือไม่ก็ถามว่าคิดอย่างนี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล จะรู้ได้ยังไงคะ จิตเกิดไปแล้วดับไปแล้ว และก็กุศลจิตและอกุศลจิตก็เกิดดับสลับกันรวดเร็วมาก และถ้าไม่ศึกษาโดยเหตุโดยผลจริงๆเนี่ย ย่อมจะถือกุศลเป็นอกุศลก็ได้ หรือย่อมจะถืออกุศลเป็นกุศลก็ได้ ซึ่งผู้ที่ศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะ ต้องเป็นผู้ที่ละเอียด เป็นผู้ที่ไม่ประมาท เพราะเหตุว่าถ้าประมาทแล้วจะเข้าใจสภาพธรรมะผิด ซึ่งจะนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ผิด และก็จะทำให้เข้าใจว่าพ้น คือว่าหลุดพ้นจากกิเลสแล้วนะคะ แต่ว่าผิด เป็นมิจฉาวิมุตติ มิจฉาญาณะ เพราะเหตุว่าไม่สามารถทำให้ดับกิเลสได้จริงๆ นี่เป็นเรื่องที่ละเอียดจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของกุศลและอกุศลเป็นเรื่องสำคัญนะคะ สำคัญถึงแค่ไหน สำคัญถึงขั้นที่ควรจะประกอบด้วยสติสัมปชัญญะที่จะรู้ลักษณะของจิตที่เป็นกุศลว่าต่างกับจิตที่เป็นอกุศล ถ้ามิฉะนั้นแล้วนะคะอาจจะเข้าใจว่าเป็นกุศลซึ่งความจริงไม่ใช่กุศล เพราะฉะนั้นแทนที่จะอบรมเจริญปัญญาที่จะละอกุศล ก็กลับ เพิ่มอกุศลเพราะเหตุว่า ขณะนั้นเป็นอกุศล ไม่ใช่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแต่จะรู้ชื่อว่ามีกี่ดวงหรือกี่ประเภทอย่างไรนะคะแต่ควรที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏกำลังเกิดขึ้นพร้อมสติสัมปชัญญะ ที่มีท่านผู้ฟังถามเรื่องถวายไข่พระแก้วมรกตนะคะ เป็นกุศลหรืออกุศลนี่ก็เป็นคำถามหนึ่งในหลายหลายคำถามว่าอย่างนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลอย่างนี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ต้องพิจารณาไหมคะ ถึงจะทราบว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล หรือว่าตอบได้ง่ายๆ
อันนี้ผมก็จะตอบตามที่ผมอ่านมาของคุณนิน่า ท่านพูดอันนี้ก็เป็นคติดีเหมือนกันฮะ คือท่านกล่าวไว้ในหนังสือเนี่ยท่านบอกว่า ขณะที่เอาไข่ไปถวายพระแก้วน่ะ มัน ไม่ได้บุญแล้วครับไม่เป็นกุศลหรอก แต่ว่าที่เป็นบุญจริงๆก็เพราะว่า ขณะที่กราบไหว้พระแก้วขณะนั้นน่ะเป็นบุญจิตเป็นกุศล เป็นที่ ขณะนั้นเป็นที่มีความอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรอ่อนน้อม
พระแก้วมรกตชอบไข่เหรอคะ น่าคิดไหมคะ คนที่จะเอาไข่ไปถวายเนี่ยค่ะก็ควรที่จะเริ่มคิดว่าทำไมถึงถวายไข่
อันนี้ก็เป็น
ต้องมีเหตุมีผลค่ะอยู่ดีๆก็เอาไข่ไปถวายก็ต้องหมายความว่าผู้นั้นเข้าใจว่าพระแก้วมรกตชอบไข่
เป็นอย่างนั้นนะครับ ต้องคิดว่าพระแก้วมรกตนั้นชอบใครนะฮะ
ถูกหรือผิดคะ พระแก้วมรกตชอบไข่
ผิดนะฮะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล
ก็บอกแล้วว่าขณะที่เอาไข่ไปถวายนั่นแหละขณะนั้นไม่เป็นกุศล เมื่อไม่เป็นกุศลแล้วมันก็ต้องเป็นอกุศลเท่านั้น แต่ขณะที่เป็นกุศลจริงๆอ่ะขณะที่กราบไหว้ขณะนั้นเป็นกุศล
เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ละเอียดจริงๆนะคะต้องมีเหตุผล มีพระแก้วมรกต
ทีนี้มันเป็นอย่างนี้
แต่ต้องรู้ว่าคืออะไร
ถ้าไม่นึกว่าพระแก้วมรกตชอบไข่ก็ไม่ได้ไปเอาไข่ไปถวายเมื่อไม่ได้เอาไข่ไปถวายก็ไม่มีโอกาสที่จะกราบพระแก้วเป็นอย่างนี้
ดูเหมือนจะไม่ได้บุญใช่ไหมคะ ถ้าไม่ถวายไข่ แต่ความจริงคิดดีๆสิคะเป็นบุญหรือว่าเป็นอกุศลที่เข้าใจว่าพระแก้วมรกตชอบไข่ ยังมีข้อสงสัยอะไรอีกบ้างไหมคะ ในคราวก่อนได้กล่าวถึง ลักษณะของจิตซึ่ง วิจิตต่างๆกัน โดยสัมปยุตธรรมคือเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยนะคะซึ่งจำแนกออกเป็น โดยชาติ สี่ชาติคือ เป็นอกุศลจิตประเภทหนึ่ง เป็นกุศลจิตประเภทหนึ่ง เป็นวิบากจิตประเภทหนึ่งเป็นกิริยาจิตประเภทหนึ่ง ไม่ว่าจะได้ยินชื่อจิตอะไรเนี่ยค่ะต่อไปควรที่จะได้ทราบว่าจิตนั้นๆนะคะเป็นชาติอะไร ถ้าเป็นอกุศลก็ไม่ใช่กุศลไม่ใช่วิบากไม่ใช่กิริยา ถ้าเป็นกุศลก็ไม่ใช่อกุศลไม่ใช่วิบากไม่ใช่กิริยา ถ้าเป็นวิบากซึ่งเป็นผลของกรรมนะคะ ในเมื่อกรรม มีสองคือกุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งเพราะฉะนั้นวิบากก็เป็นกุศลและวิบากหนึ่งและอกุศลวิบากหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าพูดสั้นๆว่าอกุศลถ้าท่านมุ่งหมายถึงผลของอกุศลนะคะจะต้องพูดว่าอกุศลวิบาก เพราะเหตุว่าอกุศลวิบากเป็นผลของอกุศล และกุศลวิบากเป็นผลของกุศล กุศลวิบากไม่ใช่กุศลค่ะกุศลวิบากเป็นผลซึ่งมาจากเหตุคือกุศล เพราะฉะนั้นกุศลเป็นเหตุและกุศลและวิบากเป็นผล ต้องพูดให้เต็มเพื่อจะได้ไม่สับสนนะคะ และสำหรับจิตอีกประเภทหนึ่งคือกิริยาจิต ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลและไม่ใช่วิบาก แต่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเพราะเหตุว่าเป็นสังขารธรรม ซึ่งส่วนมากแล้วนะคะกิริยาจิตเป็นของพระอรหันต์เพราะเหตุว่าพระอรหันต์ท่านดับอกุศลและกุศล ยังคงมีแต่วิบากซึ่งเป็นผลของอดีตกุศลและอกุศลและกิริยาซึ่งไม่เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดวิบากหลังจากที่ เป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อกล่าวถึงสภาพธรรมะโดยชาติที่เป็นกุศลอกุศลวิบากกิริยา ในบางแห่งท่านผู้ฟังจะได้ยินศัพท์อื่นนะคะคือ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา ซึ่งก็ควรที่จะได้เข้าใจความหมายของธรรมะทั้งสามคือ ธรรมะที่เป็นกุศลกุศลธรรมา ธรรมะที่เป็นอกุศลอกุศลธรรมา ธรรมะที่เป็นอัพยากตะ อัพยากตาธรรมา ความหมายของ อัพยากตะธรรมก็คือธรรมะใดๆที่ไม่ใช่กุศลและอกุศล เพราะฉะนั้นเมื่อทราบว่า จิตมีสี่ชาติคือ กุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งวิบากหนึ่งกิริยาหนึ่ง เมื่อจำแนกโดยประเภทของ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาและอัพยากตาธรรมา อัพยากตธรรมคือธรรมะใดๆที่ไม่ใช่กุศลและอกุศล ก็ได้แก่วิบากจิตและกิริยาจิต เพราะฉะนั้นโดยชาติสี่นะคะมีกุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งวิบากหนึ่งกิริยาหนึ่ง โดยธรรมะหมวดสามคือกุศลธรรมอกุศลธรรมและอัพยากตธรรม อัพยากตธรรมก็ได้แก่วิบากจิตและ วิบากเจตสิก และกิริยาจิตและกิริยาเจตสิก นอกจากนั้นแล้วนะคะ ปรมัตถธรรมมีสี่คือจิตปรมัตถ์หนึ่ง เจตสิกปรมัตถ์หนึ่ง รูปปรมัตถ์หนึ่ง นิพพานปรมัตถ์หนึ่ง โดยประเภทของ ธรรมะที่เป็นกุศลธรรมะที่เป็นอกุศลและธรรมะที่เป็นอัพยากตะ สำหรับจิตทั้งหมดนะคะ วิบากจิต และ กิริยาจิต เป็นอัพยากตะธรรม สำหรับเจตสิก วิบากเจตสิกและกิริยาเจตสิกเป็นอัพยากตะธรรมเพราะเหตุว่าวิบากจิตและวิบากเจตสิก กิริยาจิตและกิริยาเจตสิกไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศลจึงเป็นอัพยากตธรรม รูปธรรมคือรูปปรมัตถ์ทั้งหมดนะคะไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศล เพราะฉะนั้นรูปปรมัตถ์ทุกรูปเป็นอัพยากตธรรม นิพพานปรมัตถ์ ไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศลเพราะฉะนั้นนิพพานปรมัตถ์เป็นอัพยากตธรรม เวลาที่ศึกษาธรรมะต่อไปเนี่ยค่ะก็ควรที่จะได้ทราบถึง คำจำกัดความนะคะหรือคำนิยามของศัพท์ แต่ละคำเพื่อที่จะได้เข้าใจธรรมะถูกต้องไม่คลาดเคลื่อน เช่นคำว่าอัพยากตธรรมเนี่ยค่ะหมายถึงธรรมะที่ไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศล เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะศึกษาเรื่องของจิตประเภทใดๆเรื่องของเจตสิกประเภทใดๆเรื่องของรูปประเภทใดๆเรื่องของนิพพานก็จะต้องทราบนะคะว่าเมื่อจำแนกโดยหมวดสามคือกุศลธรรมอกุศลธรรมและอัพยากตธรรมแล้ว รูปทั้งหมดไม่ใช่กุศลและอกุศลจึงเป็นอัพยากตะ นิพพานไม่ใช่กุศลและอกุศลจึงเป็นอัพยากตะ สำหรับจิตและเจตสิกใดที่ไม่ใช่กุศลจิตไม่ใช่อกุศลจิต ไม่ใช่กุศลเจตสิกไม่ใช่อกุศลเจตสิกแล้วนะคะก็เป็นอัพยากตะธรรม ตลอดทั้งสามปิฎกและในอรรถกถาเพื่อที่จะได้ เข้าใจได้ชัดเจนถึงความมุ่งหมายซึ่งบางครั้งนะคะจะ ผ่านคำว่าอัพยากตะธรรมบ่อยๆก็ควรที่จะได้ทราบความหมายว่าอัพยากตะธรรมนั้นได้แก่ธรรมะอะไรบ้าง ถ้าจะถามให้ละเอียด เป็นเรื่องๆนะคะเช่น สิ่งที่ปรากฏทางตา โดยธรรมะหมวดสาม เป็นอะไรคะ สีสันวรรณะที่ปรากฏทางตานี่ค่ะเป็นอะไรคะ อัพยากตะธรรม เสียงที่ปรากฏทางหูเป็นอะไรคะ โดยธรรมะหมวดสาม เป็นอัพยากตะธรรม จิตเห็นที่กำลังเห็น โดยธรรมะหมวดสามเป็นอะไรคะ เป็นอัพยากตะธรรมเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าเป็นวิบากจิต จิตใดที่ไม่ใช่กุศลจิตไม่ใช่อกุศลจิตแล้วนะคะต้องเป็นอัพยากตะจิตอัพยากตะเจตสิก และก็ธรรมะอื่นทั้งหมดที่ไม่ใช่กุศลและอกุศลก็เป็นอัพยากตะ ยังมีข้อสงสัยในเรื่องของชาติสี่และธรรมะหมวดสามไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ จะได้ต่อไปถึง กิริยาจิตไม่ใช่กุศลจิตไม่ใช่อกุศลจิตเพราะฉะนั้นจึงเป็นอัพยากตธรรม ลักษณะของกิริยาก็คือว่า จิตนั้นไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศลและไม่ใช่วิบาก กิริยาจิตมีหลายดวงค่ะไม่ใช่มีดวงเดียว สำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์นะคะมีกิริยาจิตสองดวงคือปัญจทวาราวัชนะจิต และ มโนทวาราวัชนะจิต ปัญจทวาราวัชนะจิตเป็นวิถีจิตดวงแรกทางปัญจทวาร มโนทวาราวัชนะจิต เป็นวิถีจิตดวงแรกทางมโนทวาร แสดงให้เห็นว่าก่อนที่กุศลหรืออกุศลจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ กุศลและอกุศลจะเกิดขึ้นทันทีไม่ได้ หรือแม้แต่การที่จิตเป็นภวังค์อยู่ และก็จะมีการเกิดขึ้นรับผลของกรรมทางหนึ่งทางใด จิตจะเกิดขึ้นรับผลของกรรมเป็นวิบากจิต ทางหนึ่งทางใดในห้าทางโดยทันทีไม่ได้ ต้องมีจิตดวงหนึ่งซึ่งเกิดก่อนซึ่งเป็นกิริยาจิต ยังไม่ใช่วิบากยังไม่ใช่ผลของกรรมแต่กระทำจิตนะคะ คิดถึงนึกถึงหรือรำพึงถึงอารมณ์ที่กระทบที่ประสาทะ เพราะฉะนั้นจึงยังไม่ใช่วิบากเพราะเหตุว่ายังไม่ได้เห็นจริงๆยังไม่ได้ได้ยินเสียง เพียงแต่ว่ารู้ว่าอารมณ์นั้นกระทบทวารไหนประสาทะไหนเพราะฉะนั้นจึงเป็นกิริยาจิต สำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์นะคะมีกิริยาจิตสองดวง กิริยาจิตทั้งหมดมี20ดวง แต่ว่าจะค่อยๆศึกษาไป ตามลำดับนะคะเพราะฉะนั้นกิริยาจิต สำหรับพระอรหันต์แล้วค่ะก็แล้วแต่ประเภทอีกว่าเป็นพระอรหันต์ที่ ได้ฌานจิต หรือไม่ได้ฌานจิต ได้ถึงอรูปฌานจิตหรือได้เพียงรูปฌานจิต เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่ว่าเป็นพระอรหันต์ประเภท ที่เป็นสุขวิปัสสกะนะคะไม่ได้อบรมเจริญสมถภาวนาถึงขั้นความสงบที่เป็นอัปปนาสมาธิก็ไม่มีพวกฌานจิตซึ่งเป็นกิริยาจิต แต่สำหรับบุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่ใช่พระอรหันต์จะมีกิริยาจิตสองดวงที่เป็น วิถีจิตดวงแรกทางปัญจทวารคือปัญจทวาราวชนะจิตและวิถีจิตดวงแรกทางมโนทวารซึ่งเป็นมโนทวาราวชนะจิต เห็นความวิจิตรของจิตไหมคะซึ่งกำลังเกิดดับเวลานี้ค่ะ หลายประเภท สืบต่อกัน ซึ่งจิตเกิดขึ้นนะคะเพียง ขณะละหนึ่งดวง ทีละหนึ่งดวงหรือว่าทีละหนึ่งขณะเท่านั้น ตามข้อความใน ขุททกนิกายคาถาธรรมบท จิตวรรคที่3ข้อ13ซึ่งมีข้อความว่า ชนเหล่าใดจักสำรวมจิตอันไปในที่ไกล ดวงเดียวเที่ยวไปหาสรีระมิได้ มีถ้ำเป็นที่อยู่อาศัย ชนเหล่านั้นจะพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร แสดงให้เห็นว่าจิตเนี่ยค่ะเกิดขึ้น ทีละหนึ่งดวงคือทีละหนึ่งขณะเท่านั้นแต่ว่าเพราะการเกิดดับสืบต่อกัน เป็นจิตประเภทต่างๆตามสัมปยุตตธรรมคือเจตสิกที่เกิดร่วมด้วย จึงจำแนกจิตออกได้หลายนัยยะนะคะคือจำแนกออกได้โดยชาติ เป็นสี่ชาตินัยยะหนึ่ง และจำแนกออกโดยภูมิคือโดยขั้นหรือว่าโดยระดับของจิตอีกนัยยะหนึ่ง ซึ่งโดยนัยยะของภูมินั้นมีสี่ภูมินะคะหมายความถึงขั้นหรือระดับของจิตเนี่ยค่ะมีสี่ขั้น คือจิตที่เป็นกามาวจระภูมิ ประเภทหนึ่ง จิตที่เป็นรูปาวจระภูมิประเภทหนึ่ง จิตที่เป็นอรูปาวจระภูมิประเภทหนึ่ง จิตที่เป็นโลกุตระภูมิ ประเภทหนึ่ง นี่เป็นการจำแนกจิตโดยสัมปยุตตธรรมคือเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยนะคะตามระดับขั้นของจิต เป็นสี่ขั้น ซึ่งขั้นต่ำที่สุดนะคะ คือกามาวจระจิต หรือกามาวจระภูมิ สำหรับความหมายของ กามาวจระจิต ในอัฏฐสาลินีอรรถกถาธรรมสังคณีปกรณ์จิตตุปาทกัน อธิบายคำว่ากามาวจระ สี่นัยยะ ซึ่งมีข้อความว่า นัยยะที่หนึ่ง บทว่า กามาวจรัง ได้แก่จิตอันนับเนื่องในกามาวจรธรรมทั้งหลาย คือเป็นจิตที่ อยู่ในขั้นของกาม ถ้าใช้คำเต็มนะคะจะใช้คำว่ากามาวจระแต่ว่าสามารถที่จะตัดบทหลังออกเหลือแต่เพียง กามะหรือกามเท่านั้นได้ เพราะฉะนั้นจิตที่เป็นกามาวจระที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นจิตขั้นกามเป็นกามาวจระจิต ขณะนี้เองนะคะ ไม่ได้พ้นไปจากทุกๆวันนี้เลย จิตไม่ได้ขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งที่ละเอียดกว่าประณีตกว่าขั้นกามเพราะเหตุว่าเป็นไปในความสงบที่มีรูปเป็นอารมณ์ ตามที่ได้กล่าวถึงแล้วนะคะในเรื่องของสมถภาวนาว่า ถ้าจิตที่สงบมั่นคงถึงอัปปนาสมาธิมีรูปเป็นอารมณ์ขณะนั้นนะคะจิตพ้นจากระดับของกาม เป็นระดับของ รูปาวจระจิตซึ่งเป็นจิตที่สงบแนบแน่นในอารมณ์แต่ว่ามีรูปเป็นอารมณ์ และถ้าเป็นระดับที่สูงกว่านั้นอีกนะคะคือจิตที่เป็นความสงบมั่นคงแนบแน่นในอารมณ์ที่ไม่ใช่รูปเพราะฉะนั้นอารมณ์นั้นย่อมละเอียดกว่ารูปจิตที่ถึงขั้นนั้นระดับนั้นเป็นอรูปาวจระจิต และก็ยังมีจิตที่ปราณีตกว่า จิตที่เป็นอรูปาวจระจิตนะคะคือจิตที่ประจักษ์แจ้งในลักษณะของนิพพานเป็นโลกุตระจิต เพราะฉะนั้นจิตจึงต่างกันโดยภูมิเนี่ยค่ะคือโดยระดับขั้นของจิตนะคะ เป็นสี่ประเภทคือเป็นกามาวจระจิตประเภทหนึ่งรูปาวจระจิตประเภทหนึ่งอรูปาวจระจิตประเภทหนึ่งและโลกุตระจิตประเภทหนึ่ง ท่านผู้ฟังสามารถที่จะพ้นจาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือว่าให้จิตของท่านเนี่ยค่ะพ้นจากกามาวจระจิต และก็เป็นรูปาวจระจิตอรูปาวจระจิต โลกุตระจิต ได้ไหม ถ้าไม่อบรมเจริญ สมถภาวนาและสติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนาภาวนา เพราะฉะนั้นให้ทราบระดับของจิตของแต่ละท่านนะคะตามปกติตามความเป็นจริงว่ายังเป็นไปยังอยู่ในขั้นที่มีความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ เพราะเหตุว่าคำว่ากามมีสองอย่างนะคะคือ กิเลสกามหนึ่ง วัตถุกามหนึ่ง กิเลสกามก็ได้แก่ฉันทราคะ คือโลภะ ความยินดีความพอใจ เป็นเจตสิกนะคะเป็นกิเลสซึ่งมีลักษณะที่ติดที่ยินดีที่พอใจ นั่นคือกิเลสกาม หมายความถึงโลภะเจตสิก ส่วนอีกความหมายหนึ่งได้แก่วัตถุกาม ชื่อว่ากามเพราะอัตถะว่า อันสัตว์ใคร่ คือหมายความว่าเป็นสภาพธรรมะซึ่งเป็นที่ตั้งของความยินดีความพอใจความปรารถนา เพราะฉะนั้นวัตถุกามเนี่ยค่ะ ได้แก่วัตตะซึ่งเป็นไปในภูมิทั้งสามคือทั้งในกามภูมิรูปภูมิและอรูปภูมิ ไม่ได้พ้นจากกิเลสกามตราบใดที่ยังดับโลภะไม่ได้ แล้วแต่ว่า กิเลสกามนั้นจะเป็นความยินดีพอใจในวัตถุกามขั้นใด สำหรับในกามาวจรภูมิซึ่ง ได้แก่ กามาวจรจิต เป็นจิตที่ยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ อย่างไม่คลายเลยนะคะแล้วก็อย่างเหนียวแน่นทีเดียว แม้ว่ารูปเนี่ยค่ะจะปรากฏก็เพียงชั่วขณะที่เล็กน้อยเหลือเกินคือชั่วขณะที่กระทบตา เสียงก็ปรากฏชั่วขณะที่เล็กน้อยเหลือเกินคือเพียงชั่วขณะที่กระทบกับโสตประสาทะ ดับไปแล้ว หมดแล้ว กลิ่นก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นปริตตธรรมคือเป็นสภาพธรรมะที่เล็กน้อยปรากฏเพียงชั่วขณะที่กระทบจมูก รสก็ปรากฏเพียงชั่วขณะที่กระทบกับชิวหาประสาทะชั่วขณะที่ชิวหาวิญญาณ ลิ้มรส ที่น่าพอใจ เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวที่กระทบสัมผัสกาย ก็เป็นปริตธรรมคือเป็นธรรมะที่สั้นเหลือเกินค่ะเล็กน้อยมากปรากฏเพียงชั่วขณะที่กระทบกับกายประสาทะแล้วก็ดับ ไม่ประจักษ์ความเล็กน้อยของสภาพธรรมะเหล่านี้ซึ่งจิตเนี่ยค่ะมีความยินดีพอใจเสียเหลือเกินใช่ไหมคะ เช่นในขณะนี้ค่ะไม่ได้มีแต่รูปที่ปรากฏทางตา เสียงก็มี เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งก็ปรากฏ ชั่วขณะเล็กน้อยค่ะทีละนิดทีละหน่อยเล็กน้อยจริงๆแต่เพราะเหตุว่าเกิดดับสืบต่อจนไม่ปรากฏความเล็กน้อยของสภาพธรรมะนั้นๆเช่นเสียงเนี่ยนะคะ ปรากฏแล้วก็หมด ขณะที่กำลังเห็นเห็นเสียงไม่ได้ ขณะที่กำลังเห็นเป็นสภาพที่รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาเสียงไม่มีปรากฏรวมอยู่ในสิ่งที่ปรากฏทางตาเลยฉันใด ขณะที่ได้ยินชั่วขณะที่ได้ยินสิ่งที่ปรากฏทางตาก็ไม่ได้รวมอยู่ในเสียงนั้นเลย เพราะฉะนั้นเป็นชั่วขณะเล็กน้อยของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ปรากฏสืบต่อ และเมื่อกิเลสกามมียินดีพอใจในกามในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ก็ไม่มีวันที่จะหมดนะคะซึ่งจะรู้ได้ว่า รูปใดก็ตามซึ่งเป็นที่พอใจเนี่ยค่ะเห็นแล้วนะคะ ก็น่าจะหมดแล้วพอใจที่ได้เห็นก็ควรจะเพียงพอแล้ว แต่หาพอไม่เพราะว่าอยากจะเห็นอีก บ่อยๆเช่นเดียวกับเสียง เสียงใดซึ่งเป็นที่พอใจ เมื่อเสียงนั้นปรากฏให้พอใจแล้วก็น่าจะอิ่มหรือว่าน่าจะพอแล้วนะคะแต่ก็ไม่พอก็ยังอยากจะได้ยินเสียงนั้นอีก กลิ่นก็เช่นเดียวกันค่ะ รส ท่านที่เคยชอบรสอาหารชนิดหนึ่งชนิดใดนะคะ บริโภคครั้งเดียวพอไหมคะ หรือว่าอยากจะบริโภคซ้ำแล้วซ้ำอีก บ่อยๆเพราะเหตุว่ามีความติดมีความยินดีมีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ เป็นประจำวันและทุกๆวัน แล้วก็ซ้ำอยู่นั่นเองนะคะคือ ชอบสิ่งที่ปรากฏทางตาในลักษณะใดก็อยากที่จะเห็นสิ่งนั้นเองนะคะบ่อยๆแต่ว่าจะเห็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยได้ไหมคะ เป็นไปได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ที่ไม่ได้เนี่ยหมายความว่าเบื่อหรือยังไงคะ ไม่ใช่และยังไงล่ะคะ เพราะเหตุปัจจัยทำให้เห็นอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ หรือแม้แต่รสที่ว่าแสนอร่อยนะคะถูกปากถูกใจ รับประทานเรื่อยไปไม่หยุดได้ไหมคะ ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันค่ะ ก็ต้องมีเวลาที่จะหยุดเพราะว่าเมื่อหยุดรสที่พอใจแล้วนะคะก็ไปพอใจในกลิ่น หรือว่าไปพอใจในเสียงหรือว่าพอใจในสิ่งที่ปรากฏทางตาจะต้องมีการพอใจในรูปบ้างเสียงบ้างกลิ่นบ้างรสบ้างโผฏฐัพพะบ้าง สลับกันอยู่เรื่อยๆ